ไหมครับนานแล้วนะ มา1-2 วันได้ พวก อะไร ฉันว่ามีอะไรสักอย่างกำลังหา ไอ้องุ่นอยู่ แต่ตอนนั้นแต่ทำไมมันดูแบบเปลี่ยนไปเยอะกว่าเดิมอีก โดยใส่หมวกคริสต์มาส อ่ะก็ไม่อยากเป็นซอมบี้ไง ถูกของมึง แต่ถามจริงเถอะ ทำไม1 2 1 2 3ทำไมมันหายไปไอ้สามตัวนั่นน่ะมันหาย กูก็ไม่รู้ มันดูแปลกๆขึ้นนะ เฮ้ยไอ้มนุษย์แตงโมมึงมาทำอะไรเนี่ย อือฮือนี่ เฮ้ย เฮ้ยมึงทำอะไรมนุษย์แตงโมน่ะ เขาไม่ใช่มนุษย์แตงโมเขาคือมนุษย์โรบอทแตงโม ใช่เขาคือมนุษย์โรบอทแตงโม ทำไมเขาตัวแปลกขึ้นล่ะ เขาถูกนั่นไง งั้นพวกเราก็ต้องใช้ครีมมันนี่กับเขาแล้วแหละ ข้างในเขาทำเป็น ร่างของคนเลย ฮะแปลว่ามนุษย์แตงโมตัวจริงก็ถูกลักพาตัวไปสิ ซุย เดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยว แต่ถ้ามันเป็นแบบนี้แปลว่า พวกเราก็ต้องหาวิธี รอดเอง เพื่อปราด แปลว่าน้ำยากัดกร่อนของพวกเราจะจัดการมันได้นะ ไม่ไหว ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว ไม่ไหว ด้วยน้ำยากัดกร่อนของพวกเรากัดกร่อนมันจนเหลือแต่โครงกระดูกหัว พวก ดาร์ก ดาร์กคือใครวะ แล้วกูจะไปรู้ยังไงล่ะ เดี๋ยวกูขอโชว์พลังวิเศษหน่อย ย่ามัด ไม่ใช่ดิย่ามัด กูคือปุดจัดกูคือปุดจัด เชี่ยแล้วไงมันกิ้งมาทางกู ปัดไปอีกครั้งอุ้ย อ้าจิจะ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  ถ้าพวกนั้นถูกลักพาตัวไปจริงๆแล้วก็ พวกเราก็ต้องไปช่วย ช่วยด้วยอะไร เนี่ย ตัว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  ตัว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  ตัวตัว ตัวตัวตัว ขอแค่อย่าเป็นรถวิบากเหมือนตอนนั้นอีกนะ พากูชิ่งเวียบบูมระเบิดหายหมดเลย ไม่หรอกพวก แต่ครั้งนี้จะเป็นรถวิบากกว่าตอนนั้นอีก เอาไอ้เพื่อนเวน ดูดูดู I don't fuck มาปุ๊บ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 ดู